สนับสนุนโดย บ้าน คอนโด ทาวน์เฮาส์ จากแสนสิริ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมกับเช้าวันเสาร์ที่สดใสแบบนี้ค่ะ
เช้าวันอื่นดิฉันไม่รู้สึกสดใส แต่วันนี้ทำไมมันรู้สึกสดใสแบบมีความสุขเป็นพิเศษจริงๆสำหรับเสาร์นี้ค่ะ สงสัยสดใสขึ้นเพราะว่าเซรั่มของคุณหมอที่ใช้อยู่มั้ง
เซรั่มที่ทำให้พี่ท็อปเป็นเซเลบอะเหรอคะ
อ่าจำได้ใช่ไหม
จำได้
อ่ะก็ครั้งที่แล้วที่น้องหยาดเขามาไงเขาก็มาแนะนำพี่เป็นเซรั่ม
ใช่
ดร.จิลเซรั่มคุณหมอ
อ่า
แล้วทีนี้เขาก็มีแคมเปญใช่ไหมสี่สิบเก้าเซเลบบอกต่อ ดร.จิล
ค่ะ
ตอนแรกที่เขาชวนนะพี่ไม่กล้าเข้าอ่ะเพราะว่าเราเป็นคนผิวแพ้ง่าย
อืม
ก็ขอมาลองก่อน
อืม
ค่ะ
ปรากฏว่าพอเอามาลอง
ค่ะ
อุ๊ยคุณน้องขา
เป็นไงคะ
ดี หน้าเราเนี่ยนะมันแบบว่ามัน bright สว่างกระจ่างขึ้นฝ้าอะไรต่างๆเนี่ย
ริ้วรอย
ริ้วรอยหายไป พี่เนี่ยต้องบอกว่าใช้ดีอยากจะบอกต่อ เอามาฝากน้องๆด้วยค่ะ
โอ้
โอ้ย
อ่
โห
ใจดีม
ขอบคุณ
า
ากขอบคุณค่
มากเลยค่ะ
เอาไปเลยนะคะ
ะขอบคุณค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าสนใจนะ เข้าไป search ดูได้เลยนะคะ แค่พิมพ์ ดี อาร์ จุดแล้วก็ เจ ไอ แอล แอล
นึกว่าแบบแหมสดใสสดชื่น
เห็นเลยนะคะ
เพราะว่าแขกรับเชิญที่จะมารายการเราในวันนี้ซะอีก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ กว่าจะหาคิวมาตรงกันเนี่ยยากมาก เรานะรอแล้วรอเล่าเฝ้า แต่รอว่าเมื่อไหร่คิวจะตรงกันเมื่อไหร่เขาจะออกมาจากป่าสักที
คือแค่เอ่ยชื่อเขาหรือนึกถึงหน้าเขานะใจพี่เต้นตุบๆๆๆๆเลยอะ
อื ม
โอ้ยงั้นเชิญมาเลยดีกว่าค่ะถ้าไม่เห็นใจพี่ท็อปก็เห็นใจปิ่นเถอะ
ถ้างั้นนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับสุภาพบุรุษของเราด้วยค่ะ ขอต้อนรับคุณติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีค่ะ นี
นี่
ต้อน่รับ
Navigator ติ๊กค่ะสวัสดี
ครับผม ครับสวัสดี
สวัสดี
ค่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เชิญ
ะ
สวัสดีค่
นั่งค่
ครับผมสวัส
ะ
ะ
ดีสี่สาวทุกๆคนนะครับ
โอ้ยดีใจที่เรียกพี่เป็นหนึ่งในสี่ด้วยนะ
ค่ะ
<laughs>
ให้ให้สาวไปกับเขาด้วย เวลาทำอะไรผู้ชายคนนี้ไม่ได้เลยจริงๆ
ใครบอกว่าทำไม่ได้พี่ท็อป เวลาทำให้เขาหล่อขึ้น
โอ้โห
จริงๆ มีข้อเปรียบเทียบนี
เขาก็มีหลักฐานมานะ
นี่่
ไหนขอดู
ดูก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะ คุณติ๊กเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
<laughs>
ไหนไหน
อุ้ย
ฮะ
เขาก็หล่อเป็นหนุ่มเซอร์
เออคืออันนี้เนี่ยครับก่อนที่ผมจะเล่นหนังเรื่องสองสี่เก้าเก้าครับ
ก่อนนั้นเลยเนาะ
ก่อนครับรู้สึกว่ากำลังจะไปตัดผมกันมั้งคะไปช่วงไป casting
ไป casting นะคะถัดมานะคะ
ใช่ครับ ถัดมาครับ
ช่วงนี้เพิ่งเรียนจบใหม่ๆไหมฮะ
เออช่วงนั้นก็กำลังศึกษาอยู่ใกล้จบแล้วค่ะที่มหาวิทยาลัยหอการค้าครับ
ฮะ เห็นไหมคะ
รหัสอะไรคะ
ขึ้นต้นด้วยสามแปดครับ
โอ้
<laughs>
โห
ไกลจากเราตั้งเยอะ
อย่าไปอย่าไปเทียบกับเราสิ
เออ
นี่เริ่มเข้าวงการแล้ว
อ่า เริ่มเข้าวงการครับตอนนั้นก็เป็นสองสี่เก้าเก้าใหม่ๆ
เบา
ใช่เขาถือมีด
ครับ
ๆอืม
เออไม่ใช่ครับมันเป็นแบบท่าแบบจิ๊กโก๋หน่อยอะไร
อ๋ออันนั้นเป็นปลายเข็มขัด
ใส่เข็มขัดครับ
นักเรียนคะเป็นปลายเข็มขัด
ครับผม
แล้วอีกภาพหนึ่งค่ะโอ้โห
ชอบ
เหมือนกับเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเลยนี่
อ๋อนี่
โอ้โห
นี่คือภาพที่เพิ่งถ่ายเมื่อวาน
ไม่ใช่ครับอันนี้นานแล้วครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อ่ามันก็ดูเด็กกว่าตอนนี้เยอะเหมือนกันครับ
ไม่ไม่ไม่แต่คุณก็ยังอมตะนิรันดร์กาลอยู่นะจะว่าไป
นะฮะ อืม
นี่เราเคยร่วมงานด้วยกันด้วยนะคะ
นี่นางเอกของผม
เหรอ
ผมเล่นละครเรื่องแรกกับเกตมณี
โซดากับชาเย็นค่ะ
อ่าเขาจำได้
ใช่
ใช
เนาะ
่
นี่สาวคนนี้ก็เคยเล่นด้วยนะครับ
เล่นด้วยนะคะ
ค่ะ
ตกกระไดหัวใจพลอยโจร
เขาเป็นนายอำเภอ
ดิฉันก็เล่นกับเขาเรื่องนี้
ครับผม ด้วยครับแล้ว
นะ
คุณก็ต้องเล่นกับฉันสิใช่
สาวคนนี้คือ
ใช่ค่ะคุณ
ไหมเราเรื่องเดียวกันถูกต้องไหม
ไม่ดิฉันเล่นกับคุณสองเรื่อง
ครับ
ถูกต้อง
ใช่
ใช่
แต่คนนี้เป็นไอดอลของคุณติ๊กสาวในใจ
ใช่อันนี้คือไอดอลของผมใช่ครับเมื่อก่อนเนี่ยพอสัมภาษณ์พูดถึงว่าผมชอบผู้หญิงคนไหนเนี่ยผมจะบอกว่าพี่หมิวตลอดครับ
โอ้โหวันนี้จะผิดหวังเลยล่ะค่ะ
เฮ้ยคุณคะ
ไม่ไม่ผิดหวังเลยครับไม่ผิดหวังเลย
จริงๆไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะที่เราจะมีโอกาสได้พระเอกตลอดกาลมารายการเราขนาดนี้เนี่ยวันนี้ต้องขออนุญาตถามหลายเรื่องหน่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานด้วย
ใช่
ถ้าเกิดว่าพี่หมิวถามยินดีครับ
นะคะ
เอาล่ะงั้นฉันก็กลับบ้านแล้วล่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจัดเต็มจัดยาวแน่นอนเดี๋ยวตอนนี้เราพักให้น้องติ๊กเนี่ยนะคะเขาได้เตรียมตัวตั้งรับพวกเราไง
โอเค โอ้โห
เอาให้เต็มที่เลยนะน้องติ๊กขาเตรียมตัวให้เต็มที่เลยนะ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมเข้าครัวกันก่อนในช่วง Queen's Kitchen ค่ะ
Queen's Kitchen ของเรานะคะวันนี้มี
ค่ะ
ค่ะ
เมนูพิเศษอีกแล้ว
พิเศษตลอดเวลาไม่ต้องห่วงเมนูอะไรคะวันนี้
กุ้งอบเนยกระเทียมค่ะ
นี่ไงแหมวัตถุดิบก็นี่นะขออนุญาตนะคะแจกแจงเลยค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราก็เตรียมกุ้งนะคะนี่คือกุ้งลายเสือค่ะเลือกขนาดน้ำหนักตัวนะคะประมาณสองร้อยกรัมนะคะกระเทียมสับนะคะอันนี้พาสลีย์เกลือพริกไทยและแน่นอนค่ะอันนี้ก็เป็นเนยนะคะ
พาสลีย์ ค่ะ
แล้ว
เอาเราจะเริ่มต้นนะคะในการทำ
คือเราจะต้องตัดขากุ้งออกแล้วก็ดึง
อันนี้คือตัดแล้วอ๋อ
ค่ะตัดดึงดึงกุ้งออกให้หมดนะคะแล้วเราก็ใช้มีดเนี่ยค่ะกรีดตรงหลังของกุ้งกรีดมาจนถึงหัวเลยนะคะจากหลัง
อ๋อนี่ อ๋อกินไป
อ๋อเหมือน
เนี่ยตรง
แล้ว
นี่ไงที่เขา
กลาง
กรีดแล้ว
ทำมาให้คร่าวๆ
แล้วก็
เนาะ
แล้ว
กรีดลงไปครึ่งหนึ่งเลย
ค่ะ
ของเนื้อ
เขาจะได้แบะออกอย่างนี้นะ
แล้วก็แบะออก
มาที่
ราด
น้ำราดก่อน
ส่วนผสมเนยกระเทียมของเรา
โอเค
ค่ะ
นะคะสิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือกระเทียมหนึ่งช้อนครึ่งเป็นช้อนโต๊ะนะคะ
ควร
ค่ะ
พาสลีย์สับด้วยค่ะเนยค่ะเกลือกับพริกไทยเท่าเทียมกันนะคะหนึ่ง
เข้า
หนึ่ง
ส่วนสี่ช้อนชาค่ะ
กัน ค่ะ
เราก็ผสมผสมคลุกคลุกคลุกตึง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 
คลุกเข้ากัน
ทาบนกุ้งค่ะ
อ๋อเหมือนเวลาเราไปทานตามร้านอาหารเนาะ
อ๋อเลยว่ายากใช่ไหม
แล้วเราก็คิดว่าแบบ เมนูนี้หนึ่งยากสองแล้วแพงด้วย
ไม่น่าจะทำเองได
ใช่ใช่
้อ่ะ เอากุ้งวางบนถาดอเนกประสงค์นะคะ
ที่มาพร้อมเครื่องด้วย
ใช่
และนำถาดเนี่ยวางบนตะแกรงเตี้ย
วางบน
กดปุ่ม Hot Blast นะคะ ตั้งที่อุณหภูมิ สองร้อย กดตั้งเวลา สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็สตาร์ท
แค่นี้เอง
แค่นี้เอง รอแป๊
เป็นเมนูที่
บ
อร่อยง่ายได้สุขภาพเพื่อคนที่คุณรักอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
จริง
แล้วกุ้งเนี่ยก็จะสุกง่ายด้วย เพราะว่าเราใช้ปุ่ม
ค่ะ
Hot Blast ใช่ไหมคะลมร้อนเนี่ยจะออกมาในหลาย
ค่ะ
ๆ ช่องทาง
อ๋
ว้าว
ทำให้สุกทั่วถึง
อ ตกลงเราเล่นหมากเก็บรอ
ยังไม่ทันไปเล่นอะไรเลย
อ๋อ
นี่ไงเห็นไหมค
นะ
ปีกแล้ว
ะ
ห
สวยงามูละ
ยดูดิคะสวยงามอ่ะดูเนื้อกุ้งซิว่าเป็นยังไง
อ่ะส่งปิ่นเลยเป็นตัวแทน
อ่ะส่งปิ่นนะ
ได้เลยไหมคะ
อะไรคุณเล่าสิเล่าสิ
อะไรล่ะ เนื้อกุ้งเป็นยังไง
คือเนื้อกุ้งนี่สุกกำลังดีค่ะไม่แข็ง
ค่ะ อืม
อืม อร่อยง่ายได้สุขภาพเพื่อคนที่คุณรักและตัวคุณเองด้วย
เพื่อคนที่คุณรัก
นั่น
แน่นอน
อ่า
สนับสนุนโดย Samsung Smart Oven รุ่น Convection เซรั่ม ด็อกเตอร์จิว
เขาเป็นคน request คิวบู
แล้วก็พอเสนอไปปุ๊บเนี่ยเขาเอาบ้างไม่เอาบ้างใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
ประกบคู่กับน้องใหม่ดาวิกานี่เป็นครั้งแรกเลยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ครั้งแรกค่ะ ผมเกรงมากเลยนะครับครับ
ใหม่ควรจะเกรงคุณเพราะคุณเป็นรุ่นพี่และเป็นพี่ติ๊กอะ
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha Grand Filano
แม้ตอนนี้นะคะรายการ The Queen ได้มีโอกาสต้อนรับพระเอกตลอดกาลซึ่งกำลังฮอตมากช่วงนี้นะคะ กับบทคุณทีภพจากละครเรื่องเพลิงนรี ต้องถามเลยว่า feedback เป็นยังไงบ้างที่ได้รับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
ค่ะยินดี
<laughs> เดี๋ยวก่อนครับพระเอกตลอดกาลที่ดูที่เป็นอาแอร์สมบัติมากเลยครับ
อ้าวคุณพระเอกตลอดกาลไม่หมายความว่าจะต้องอายุเยอะหรืออยู่มานานอะไรอย่างนี้ไม่ใช
อ๋อครับ
เป็น่ ที่นิยม
ที่รัก
เป็นที่
ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
นิยมฮอตตลอดเวลา
ครับผมเมื่อกี้หมายถึงว่าเอ่อเรื่องกระแสของละครใช่ไหมคะ
ขอขอคำถามอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะอ๋อ
ขอคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
<laughs> feedback ที่ได้รับจากละครเรื่องเพลิงนรีเป็นยังไงบ้าง
อ่า feedback ดีนะครับคือผมเนี่ยได้มีโอกาสเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วก็คนเนี่ยดูเยอะมากเลยครับคนก็เรียกว่าทีพบแล้วก็ติดตามผลงานแล้วก็บอกว่าละครสนุกมากเข้มข้นมากเนี่ยแบบมันยิ่งดูยิ่งลุ้น
อืม อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็ถามผมว่าตอนต่อไปเป็นยังไงแต่ผมก็ไม่บอก
ชอบตรงเนี้ยเวลาออกอากาศเขาบอกยอดทวิตเตอร์ถล่มทลายเลยนะคนเข้าไปทวิตอุ้ยหาคุณทีภพคุณทีภพอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อยอดทวิตตี้ยอดทวิตตี้เนี่ยนะคะ
เออทวิตเตอร์
ทวิตเตอร์
อ๋อค่ะ
แหมเรตติ้งเขาก็ดีนะละครเรื่องนี้
เห็นเห็นทางผู้จัดนะครับพี่พี่ดาวบอกว่าดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่
ใช่ครับ
เห็นที่เป็นพระเอกมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะรับทุกบทแต่ว่าเป็นคนที่สกรีนบทก่อนที่จะรับแล้วเรื่องนี้เนี่ยคิดยังไงยังไงถึงถึงรับเป็นพระเอก
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ พี่ดาวเนี่ยครับมาติดต่อติ๊กแบบหลายหนมากหลายครั้งมากคุยกันเยอะมากนะครับคือผมก็มองในมุมมองแกหลายๆอย่างเราก็จับในบางบางอย่างได้ว่าเออแกมี
ค่ะ
taste ที่เราแบบเอออยากจะสัมผัสอีกแบบหนึ่งเราก็เป็นจังหวะที่ผมเนี่ยกำลังรออะไรบางอย่างพอดีก็จังหวะตรงกันก็เลยก็เลยรับเล่นเรื่องนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่ใช่แค่มารับบทเป็นพระเอกเท่านั้น แต่ยังออกไอเดียกับบางฉาก
ค่ะ
อย่างฉากเปิดตัวหรืออะไรก็มีการออกไอเดียด้วย
เอ่อ มีบ้างเล็กน้อยครับมีบ้างเล็กน้อยเพราะบางทีแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเราต้องปรับให้มันเข้ากับเราพอเราถนัดปั๊บเนี่ยมันมีแรง
อืม
อยากมีส่วนร่วม
จูงใจที่อยากจะขับเคลื่อนอยากมีส่วนร่วมมากๆแล้วก็พอเสนอไปปุ๊บเนี่ยเขาเอาบ้างไม่เอาบ้างแต่
มีก็ไม่เอาด้วยเหรอ
ใช่ <laughs> ใช่ครับในเรื่องนี้เนี่ยครับพอเรานำเหนอไปแล้วเนี่ยมันต้องผ่านทางผู้จัดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผ่านทางผู้กำกับด้วยทีนี้เขาก็เลยต้องไปคุยกันอีกทีนึงอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดเรื่องไหนที่มันผ่านปุ๊บเนี่ยผมก็เฮครับโอ้โหได้ทำอะไรที่แบบเราอยากทำแล้ว
อะไรบ้างยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
อย่างเช่นที่มันมีฉาก
เหมือนฉากเปิดตัว
ฉากเปิดตัวฉากบู๊อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยครับที่มันต้องมีแบบอาวุธ
อยากรู้อยาก
ต้องมีเท่ๆเท่ๆ
อาวุธปืนอะไรเงี้ยเท่ๆใช่ครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นคน request คิวบูคือเขาจะรู้ว่าวิธีการใช้ปืนทำอะไรยังไงอะไรก็เราก็จะรู้ก็จะนำเสนอ
อ่า มีบ้างจะได้ไม่แห้งครับอะไรเงี้ยครับเราต้องมีแบบว่าบู๊บ้างแล้วก็แบบคอยเป็นองครักษ์คอยช่วยนางเอกบ้างคอยปกป้องอะไรเงี้ยครับ
อุ้ย ประกบคู่กับน้องใหม่ดาวิกานี่เป็นครั้งแรกเลยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ครั้งแรกค่ะ ช่วงแรกๆเนี่ยครับผมเกรงมากเลยนะครับครับ
ใหม่ควรจะเกรงคุณเพราะคุณเป็นรุ่นพี่และเป็นพี่ติ๊กน่ะ
แล้วผมก็เกรงเขาเหมือนกันคือเขามาแบบเขาสวยมากมีความเฉิดฉายมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นเรื่องแรกนะครับที่ดาวิกาเนี่ยมาเล่นกับช่องสาม
สวยมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็ก็ไม่รู้ว่าในการปรับตัวหรือว่าอะไรเงี้ยเราต้องคุยกับเขายังไงหรือแบบไหนอะไรเงี้ยครับเราก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่
หาเคมีที่จะเข้ากันทำยังไงจะไม่เกรงเอาอย่างอย่างถ้าเกิดบอกว่าเห็นเขาดูเฉิดฉายดูอุ้ยสวยสง่าทำยังไงพี่ติ๊กจะเข้าไปเล่นกับเขาหรือมีวิธีการละลายพฤติกรรมยังไงคะ
นะคะ อือฮึ ผมว่าเราต้องคุยกับเขาเยอะๆค่ะเราเองเนี่ยก็รู้สึกว่าผ่อนคลายด้วยแล้วก็ให้เขาเนี่ยก็ไม่เกรงกับเราด้วยแล้วก็เราต้องให้ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเขากันเองแล้วก็ไว้ใจเรา
กันเอง
คุยเรื่องอะไรคะคุณติ๊กคุณอยู่แต่ในป่า
ผมก็พยายาม
ดาวิกาก็อยู่แต่ในเมือง
ผมก็พยายามคุยเรื่องป่าให้เขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจก็ตาม แต่ไม่เป็นไรเขาก็จะงงๆเขาไปแล้วผมก็ปล่อยมุกของผมไปบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วจะล้มเหลวนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
แต่เขาก็โอเคพอเข้าใจบ้างเนาะ
ก็ก็บ้างครับเขาบางทีเขาก็ทำเป็นแกล้งขำ
ก็บ้าง
spoil ของผมไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆแล้วเขาไม่รู้เรื่องอย่างนี้เนาะโถโถโถน่าสงสาร
เขาไม่เข้าใจหรอกครับ เขาไม่เข้าใจ
แต่จะบอกนะว่าในกองละครเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพอคัดปั๊บพี่ติ๊กจะหายไปละไปเจออีกทีนึงเนี่ยไปทานข้าวอยู่กับพวกพี่ๆตากล้องพี่ๆช่างไฟพี่ prop
อืม อือฮึ ผมเองเนี่ยเริ่มต้นมาจากภาพยนตร์สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็เป็นเอ็กซ์ตร้าเป็นตัวประกอบมาก่อนเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้ว่าในวิธีการอยู่บนกองถ่ายเนี่ยเราถูกฝึกมาแบบทุกคนไปเข้าคิวถ้าเกิดว่ามันไม่ไกลเกินไปนักอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ต้องผ่านอุปสรรคอะไรมากเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็จะไปตักกินเอง
ค่ะ
เดี๋ยวคุณเป็นพระเอกเลยเบอร์หนึ่งเขาก็มีโต๊ะวางแล้วก็นั่ง
อืม
มีสำรับให้
อาหารมาโอ้
มันอาหารมันเหลือครับเราก็เสียดายของเราก็ตักข้าวเท่าที่เราอยากจะกินแล้วก็ต่อคิวดีกว่าจะได้เหมือนเหมือนคนอื่นเขา
อ๋อไปออสเตรียกับเขาด้วยใช่ไหม
เออใช่
อ๋อไปด้วย
เออจำได้หน้าเหมือนติ๊กเลยนะที่ไปออสเตรีย
<laughs> หน้าเหมือนติ๊กเลย
คุณนะพี่
เนาะ
ใช่
จ๊อบเนาะ
ใช่กับใหม่
ครับ
คุณ
เออ
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี KPN
บอกว่าจริงๆแล้วละครเรื่องเพลิงนรีเนี่ยมาเร็วเคลมเร็วมาก fitting
อืม
กุมภาสิงหา
ค่ะ
on air เลย
ใช่ค่ะ
โหเร็ว
ถึงขั้นต้องเบรกกองพักกองเลยเพราะว่าอากาศหนาวมาก
เออ
อาพอเวลาคุยๆช่วงแรกๆหิมะก็อาจจะโปรยสวยๆ
ค่ะ
พอเวลาคุยไปได้สักครึ่งซีนเงี้ยครับพวกหิมะเนี่ยก็ติดตามขนตาติดตามผมติดตามอะไรเงี้ย
สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์
ไปออสเตรียกับเขาด้วยใช่ไหม
เออใช่
อ๋อไปด้วย <chuckles> หน้าเหมือนติ๊กเลย
เออจำได้หน้าเหมือนติ๊กเลยนะที่ไปออสเตรียเนาะ
คุณนะพี่ชอบนะ
ใช่ครับ
ไปกับใหม่เออที่นั่นอากาศหนาวมากวันแรก
ใช่ครับ
มีอุปสรรคไหม
ของการถ่ายทำ
ครับ
ทั้งหิมะตกทั้งลมทั้งตัวสั่น
คือที่ออสเตรียนะครับตอนแรกที่ไปประเทศนี้เนี่ยผมมีความสับสนนะครับระหว่างออสเตรเลียกับออสเตรียเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คือผมงงว่าเอ๊ะไปประเทศไหนกันแน่ <chuckles> ผมเลยใช้วิธีจำอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวสรุปไปประเทศไหน
ออสเตรีย
โอเค
เออ
no kangaroo in Austria
No kangaroo
โอเคโอเค
ผมจำอย่างนี้เลย
อ่าได้
ไม่มีจิงโจ้ในออสเตรีย
ไม่เจอ
ค่ะ
แล้วก็ประเทศนี้เนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ทางยุโรป
ค่ะ
อ่า
ช่วงที่เราไปเนี่ยอากาศหนาวเย็นมากมีหิมะมีพายุแล้วก็มีละอองฝนด้วยนะครับซึ่งมันก็เลยทำให้เราเวลาที่เราต้องพูดคุยบทกับนางเอกหรือกับผู้คนอื่นๆเนี่ยปากมันจะขยับไม่ค่อยออกมันจะแบบ
เออเออมันจะชาเนาะริมฝีปากมันจะแข็งใช่ไหม
ใช่ครับ คือใจไปแล้วครับแต่ว่าปากมันไม่ขยับ
ก็เลยเป็นปัญหาของเราตอนนั้นไปก็ต้องแบบวอร์มปากไหมมีดื่มน้ำอุ่นๆหรือว่าทำอะไรไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับที่กองถ่ายทีมงานเขาจะมาถามผมตลอดว่าพี่ติ๊กคะเอา
อืม
hot chocolate ไหมคะ
อืม
เออ
ผมก็เอาค่ะวันหนึ่งเนี่ยผมกินเป็นสิบกว่าแก้วอะ <chuckles> ไอ้ hot chocolate เนี่ยครับ
แก้มยุ้ยเลยใช่ไหมแล้วมีแบบถึงขั้นต้องเบรกกอง
<chuckles> ครับ
เออ
พักกองเลยเพราะว่าอากาศหนาวมาก
อาเนื่องจากว่าพอเวลาคุยๆช่วงแรกๆหิมะก็อาจจะโปรยสวยๆ
ค่ะ
พอเวลาคุยไปได้สักครึ่งซีนเงี้ยครับ
เริ่มกระหน่ำแล้ว
มันกระหน่ำผมมองหน้าไม่เห็นนางเอกแล้ว <chuckles> พวกหิมะเนี่ยก็ติดตามขนตาติดตามผมติดตามอะไรเงี้ย
ไปช่วยทีมงานยกไฟยกของหนีพายุใช่ไหมคุณ
แบกของลง
อาใช่ครับก็ก็บางอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเราช่วยได้ก็ช่วยครับเพราะว่าคนน้อยครับไปต่างประเทศเนี่ยครับ
อะนิสัยเขาเป็นอย่างเงี้ย อืม ค่ะ ในกองนี่ขี้เมานะคุณรู้หรือเปล่าก็บอกคุณติ๊กนี่นะไปถึงที่ออสเตรียนะคะมีเป้อยู่ใบหนึ่งสีดำ
อืม
แกจะสะพายไปทุกที่ใครจะมาขอหิ้วเนี่ยหรือจะมาช่วยไม่ให้ช่วยทั้งนั้น
เอ้า
ไม่ให้จับเลยเหรอ
ไม่ให้จับเป้นั้นมันมีความลับอะไรคุณหิ้วอะไรตลอดเวลาคะ
ไอ้แบกนี่นะครับเขาเรียกว่าแบกความเจ็บช้ำมา
ค่ะ
โอ้โห
โอ้
<laughs> แบกมาตั้งไกล
คุณ พ่อกำนันของฉันไม่เปลี่ยนเลย
<laughs>
แบกอะไรอะพี่ติ๊ก
เป็นกล้องครับมันเป็นกล้องถ่ายรูปมีกล้องถ่ายรูปมีเลนส์
อ๋อ
และเลนส์และเลนส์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 อื่นๆได้ใช้บ้างครับ
แล้วควักออกมาถ่ายมั้งไหมฮะ ได้ใช่ไหม
รู้ไหมครับเวลาที่ควักออกมาถ่ายแล้วเราเปลี่ยนเลนส์ทำยังไงครับ
ทำยังไงอะคะ
เปิดไฟเลี้ยวครับเปิดไฟเลี้ยวครับ
ฮะ
<laughs>
เขาเปิดไฟเลี้ยวเวลาเปลี่ยนเลนส์กล้องอะค่ะนี่เป็นความรู้ใหม่อะ
อ๋อไม่ใช่เหรอครับ
เปลี่ยนเลย
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนั้นเปลี่ยนเลน
อ๋อครับครับ
อันนี้เปลี่ยนเลน
เปลี่ยนเลนส์
เออ
ไม่แล้วอย่างนี้อากาศมันหนาวเงี้ยแล้วคุณจะไปแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเลนอะไรต่างๆ
เลนส์ <laughs>
มือไม่ตก
ของคุณได้ถ่ายเยอะไหม
ก็ในในช่วงจังหวะที่ผมว่างนะครับซึ่งไม่ค่อยมีจังหวะว่างหรอกครับ
<laughs>
จังหวะที่เขาแบบ move แล้วก็แบบกำลังแบบเซตอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะฟุ๊บออกมาถ่ายรูปทีมงานบ้างถ่ายรูปบรรยากาศอะไรต่างๆแล้วก็ผมก็ส่งให้กับเขา
อะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมโหนอกจากเป็นนักแสดงเป็นช่างภาพเบื้องหลังและยังร้องเพลงประกอบด้วยกับน้องใหม่
อืม ค่ะ อะ อันนี้เนี่ยไม่อยากจะเอ่ยถึงเลยผมเขินนะครับไอ้เรื่องเพลงเนี่ยครับ
ทำทุกหน้าที่เลยเหรอคะ เหรอคะ
เรื่องนี้ร้องกันเยอะเลยมี
ฮิตกันจะตาย
เออใช่น้องว่านก็
พี่ติ๊กน้องใหม่
ครับ
ร้อง
อ่าฮะ
น้องว่านพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดด้วย
สายไหม
เอ่ออี
สายไหมด้วย
ทีซี
อี ที ซีอีก
อ่าฮะ ก็
เพราะหมดเลยอ่ะ
เพราะอะไรถึงร้องเพราะอะไรถึงร้องใช่ไหมฮะ
ไม่ใช
<laughs> อ๋อ่เป็นช่วงฮุกช่วงหนึ่งครับของเพลงของ
อืม
อี ที ซี ชื่อเพลงเธอคือใคร
บอกว่าจริงๆแล้วละครเรื่องเพลิงนรีเนี่ยมาเร็วเคลมเร็วมากเริ่ม fitting
อืม
กุมภาเปิดกล้องมีนา
ค่ะใช่ อ่าฮะ
แล้วก็ถ่ายไปจนเสร็จสิ้นกรกฎา
กรกฎา
สิงหา on air เลย
ใช่ค่ะ
โอ้เร็วจริง
โอ้โหถือว่าเป็นละครที่แบบปึ๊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 บแล้วก็ on air เลยนะคะได้หลับได้นอนกันไหมคะ
ค่ะ เออในช่วงนั้นก็รู้สึกว่าทรุดโทรมมากเลยครับ <laughs> คือผมเนี่ยครับนอกจากคิวของละครแล้วเนี่ยผมยังมีคิวที่ต้องไป Navigator อะไรด้วยไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมช่วงนั้นจะแน่นมากเนาะ
ใช่ครับแล้วพอทุกครั้งที่เราไปถ่ายรายการเสร็จกลับมาเนี่ยมันจะโทรมแล้วก็มากองถ่ายมันก็จะแบบไม่ค่อยจะไหวแต่เราก็ต้องสู้
อืม
พี่ติ๊กต้องเล่าให้หมดว่าจริงๆแล้วถึงแม้จะเหนื่อยขนาดไหนก็ไม่เท่าไหร่ความเหนื่อยไม่เป็นอุปสรรคอะไรกับเขาขนาดไปถ่ายทำนะคะไกลถึงเขาใหญ่เขามีกำลังใจไปเยี่ยมถึงกองถ่ายค่ะ
อือฮึ
กำลังใจที่ว่านี้คือใคร สัปดาห์หน้ากลับมาฟังคำตอบกันค่ะ